สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับสำหรับใครที่ เล่น TikTok นะครับเป็นประจำนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าโทรศัพท์เราทำไมช้าหรืออืดนะครับ เป็นเพราะว่า ขยะที่เราเข้าไปดูนะครับ เวลาเรา ออกมานะครับ ก็จะมี ขยะแคทนะครับ โดยที่เราไม่รู้ตัวนะครับ โดยที่เราเข้าไปท่องครับ เดี๋ยวเรามาลบกันนะครับ ก็ขั้นแรกนะครับ วิธีการลบก็กดเข้าไปตรง TikTok นะครับ จากนั้นกดหน้าโปรไฟล์เรานะครับ แล้วก็จะเห็นว่าจุด3จุดข้างบนนี้นะครับ กดออกไปเลยนะครับ หลังจากกดจุด3จุดแล้วนะครับ แล้วก็มาจุดคำว่าการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวครับ นี่ครับก็จะได้เห็น หน้าตาแบบนี้นะครับ จากนั้นกดคำว่าเพิ่มพื้นที่ว่างนะครับ นี่ครับกดเข้าไปนะครับ แล้วก็จะเห็นนะครับว่า แคทนะครับ 75.3 เมกะไบต์นะครับ แล้วก็กดคำว่าล้างนะครับ แล้วก็กดคำว่าล้างอีกรอบนี่ครับ ก็หมดแล้วนะครับ แล้วก็ คำว่าดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็ กดล้างไปนะครับ นี่ครับตอนนี้ขยะแคทเรานะครับ ก็ไม่มีแล้วนะครับ เป็นศูนย์ หมดนะครับ นี่ครับสำหรับท่านที่ เล่น TikTok บ่อยหรือเข้าไปดู TikTok บ่อยนะครับ วิธีการลบก็แบบนี้นะครับ เพื่อเพิ่มพื้นที่ว่างให้โทรศัพท์เรานะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อหลายๆท่านนะครับ ถ้าชอบก็กดติดตามนะครับ กดไลค์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่า สวัสดีครับ